ยินดีกับลีโอเนล Messi และทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยนะครับ ที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปีนี้ไปได้ ซึ่งมันเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ดุเดือดมาก ทีมชาติฝรั่งเศสเองก็ดุดันไม่เกรงใจใครเลยทีเดียว โดยเฉพาะเอ็มบัปเป้ไล่ตามไม่หยุดเลยครับ <laughs> แต่วันนี้อยากจะพามารู้จักกับนักฟุตบอลคนนี้กัน ผู้ชายที่มีชื่อว่าลีโอเนล Messi ว่าเขามีความเป็นมาอย่างไรบ้าง ก่อนที่เขาจะได้กลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะระดับตำนานของทีมชาติอาร์เจนตินา ลีโอเนล Messi เกิดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 1987 ที่เมืองโรซาริโอ ในรัฐซานตาเฟของประเทศอาร์เจนตินา เขาเป็นน้องคนที่ 3 จากพี่น้องทั้งหมด 4 คน ในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง ซึ่งมีพ่อของเขาเป็นช่างทำเหล็กให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง เด็กชาย Messi เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ซึ่งมีพ่อของเขาเป็นโค้ชให้ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเขาถึงได้กลายเป็นไอดอลของใครหลายคน <laughs> ต่อจากนั้น 1 ปีเขาก็ได้เข้าไปเล่นให้กับสโมสรยูลโอลบอย ซึ่งเป็นสโมสรหนึ่งในเมืองของเขา ในวัยเพียงแค่ 6 ขวบเท่านั้น ในขณะที่ Messi เล่นอยู่กับสโมสรยูลโอลบอย เขาก็ได้เป็นตัวหลักในการทำประตูให้กับสโมสร เรียกได้ว่าฝีเท้าของ Messi ได้นำเพื่อนๆรุ่นเดียวกันไปไกลเลยทีเดียวครับ แต่ถึงแม้เด็กชาย Messi จะเป็นนักฟุตบอลที่เก่งกว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกันไปไกล แต่ว่าเขากลับเป็นนักฟุตบอลที่เตี้ยที่สุดในสนามเช่นเดียวกัน <laughs> เมื่อไปตรวจก็พบว่าเกิดจากฮอร์โมนที่เด็กชาย Messi มีฮอร์โมนไม่เพียงพอ จึงทำให้เขามีส่วนสูงต่ำกว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน ดังนั้นการรักษาก็คือการฉีดฮอร์โมนเข้าไป ซึ่งราคามันก็ไม่เบาเลยครับ ราคาต่อเข็มอยู่ที่ 1,300 ดอล หรือว่าประมาณ 40,000 กว่าบาทไทย จิบจิบ <laughs> และมันต้องเป็นการฉีดอย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งยาเองก็บอกไม่ได้ว่าต้องฉีดปีละกี่เข็ม แต่ว่าตอนนั้นบ้านของ Messi เขาก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร แถมในยุค 90 ก็เกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศอาร์เจนตินาอีก และสโมสรที่ Messi กำลังเล่นให้ เขาก็ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่ารักษาในการฉีดฮอร์โมนให้กับ Messi เมื่อเป็นดังนั้น พ่อของ Messi เขาก็ได้ตัดสินใจที่จะพา Messi ไปสเปน เพื่อเข้าไปทำการออดิชั่นกับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนา เพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เนื่องจากพ่อของ Messi เขาก็มีญาติอยู่ที่สเปนอยู่แล้ว เด็กชาย Messi เขาก็ได้โชว์ทักษะในการเตะฟุตบอลอย่างเต็มที่ให้กับสโมสรบาร์เซโลนา จนทำให้เขาได้ผ่านการคัดเลือก เมื่อได้เดบิวต์เป็นนักเตะของบาร์เซโลนา ก็ทำให้ Messi มีรายได้เข้ามาเพียงพอที่จะไปฉีดค่ารักษาฮอร์โมนให้กับเขา Messi ได้เริ่มฉีดฮอร์โมนครั้งแรกตอนที่เขาอายุ 10 ขวบ และฉีดเข็มสุดท้ายตอนอายุ 14 ปี ขณะที่ Messi อยู่กับบาร์เซโลนา เขาก็ได้สร้างผลงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการพาสโมสรบาร์เซโลนาไปคว้าแชมป์ต่างๆ หรือว่าการที่เขาได้กวาดรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมมากมายหลายรายการเลยทีเดียว ส่งผลให้ชื่อของ Messi เป็นที่รู้จักกันไปทั่ว จนกระทั่งในปี 2021 นี่เอง Messi เขาก็ได้ตัดสินใจลาออกจากสโมสรบาร์เซโลนา และได้ย้ายเข้าไปอยู่กับสโมสรปารีสเซนต์แชร์แมงเนื่องจากเหตุผลส่วนตัวครับ ในปี 2004 ตอนที่ Messi เล่นอยู่กับบาร์เซโลนา เขาก็ได้กลับไปเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นครั้งแรกในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี และได้พาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ FIFA World Youth Championship และในปี 2005 นาย Messi ก็ได้มีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ ก็ทำให้เขาได้ลงเล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่อย่างเต็มตัว และได้สร้างผลงานให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างมากมาย และเขาก็เป็นตัวหลักคนสำคัญของทีมชาติอาร์เจนตินาด้วย ส่วนเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงกับผู้ชายคนนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยาด้วยนะครับ ส่วนใครอยากให้ยาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย